ประตูนี่ก็เปิดยากมากนะ
เออ
รู้จักเปลี่ยนบ้าง
ผม
แจ้งขับรถดีๆนะครับ
อะไรนะ
นะแจ้งขับรถดีๆนะครับ
แจนอะไรบอกผมเนี่ยผมเป็นคนขับเนี่ย
ขอให้สิบล้อหามไงไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคครับทุกคนก็สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็กซ์ ทอย นะครับทุกคนคือวันนี้อยู่กับผมนะครับเอ็กซ์ นะครับคือวันนี้ผมจะพาไปเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ผมมีอันเนี้ยไหนวะเดี๋ยวผมพาไปดูเนี่ยผมมีรถผมเอาผมคือผมเอารถมาดีมาแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนะครับทุกคนผมไปแอบเอารถมาดีใส่มากมาครับทุกคน M M เอ็กซ์ ตัวตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละคือถ้าผมถามทุกคนในตอนนี้ว่าอยากให้ผมทำอะไรกับ M F เอ่อรถมาลีสามารถตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะผมจะคิดนะทุกคนจะบอกว่าพี่เอ็กซ์ครับอ่าเอารถมาลีไปแซดจนพังหน่อยครับใช่ไหมใช่ไหมทุกคน <laughs> เอาเอาแบบนี้ไหมเนี่ยคือผมไปแอบเอารถมาแล้วนะครับรถอันนี้รถอันนี้กุญแจเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับเดี๋ยวพอเอารถไปแซดเสร็จอะเดี๋ยวผมพาไปหามาลีสวยมากอยู่บ้านนะครับว่าวันนี้ทำอะไรอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากโทรไปนะครับผมจะเข้าไปทีเดียวเลยเนาะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปแบบไปดูไอ้เก้าอี้สถุนสถุนที่แบบนั่งนั่งอยู่ทุกวันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำลายแม่งให้หมดเลยลืมบอกไปตอนนี้ผมก็รอแจนนะครับรอแจนแต่งตัวอยู่นะครับทุกคนโอเคนะครับไปผมก็ออกมาอยู่รถแล้วนะครับนี่นะครับทุกคนคือรถที่เราจะไปแบบเอาไปแซดไหมแจนเอาไปแซดไหมทำไม
ร้อน
ร้อนไหม
ป้าเข้าไปเถอะ
ฮะ
เข้าไป
เออโอเคแจนบอกว่าไม่คือโชคดีไปนะครับมารีเอ้ยลืมเอากุญแจโชคดีไปนะครับคือแจนบอกว่าไม่ต้องแซดร้อนนะครับคุณโชคดีไปต้องขอบคุณแจนนะที่แจนบอกว่าร้อนถ้าไม่งั้นรถคุณพังทำอะไร
ไปหาคนดูบ่
ไม่เธอโอ้ยหลิด
ไปหาคน
ไม่เล่นไม่เบิ้งบอ
กินให้เบิ่งแหน่
เออเธอกินที่ล่ะ
ไปหาคนดูบ่
มาเออมา มา
ดีต่อแหละ
อ๋อกินได้ไหมโอเคเดี๋ยวมาเดินไป
บ้านมีคนตื่นเลย
ดีแหละกูเข้าไปป้วนแม่งเบิดไป
เปิดดีเออประตูนี่ก็เปิดยากมากนะ
เออ
รู้จักเปลี่ยนบ้าง
ผม
ประตูก็ไม่รู้จักว่ารู้จักเปลี่ยนเนาะเอาเพื่อนมานี่หน่อยสิอ้าวไปไหนกัน
มอร์นิ่งครับ
Morning เลยครับยังไม่ได้นอน
โอ้โหอันนี้ก็เป็นคนตัดต่อให้พี่มาลีสวยมาก
ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสกายครับ
ครับผมนี่อันอันนี้ก็คือไอ้สวยนะครับทุกคน
อืมมันไม่ใช่หมานะครับเนี่ย
เปิด มันเป็นอะไรครับ
มันคือสัตว์
อืม
อ่า
เงียบเลยไม่เปิดไฟตรงไหน
เปิดเปิดไฟตรงนู้นครับ
ได้ได้ไหม ได้
ทำไมมืดเหรอ
ใช่
แสงมันจะแรงเย็นตา
เอาพี่มาลีไปไหนนอนหรอ
พี่มาลีเพิ่งไปเพิ่งไปนอนครับเมื่อตอนแปดโมงนี่เอง
เดี๋ยว
นี่นี่สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ
โอเคครับ ไหนอ่ะ
อ่า
อ่าโอเคมานี่เธอมานี่จะมานี่อ่ะ
แล้วมันบอกว่า
อะไรสวย
มันบอกให้ออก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 ไปออกไปออกไป
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยว
คอมคอมลูกพี่เขา
อ๋ออันนี้อันนี้คือแตะไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้จะแตะไม่ได้เลยใช่ไหมสวย ฮะ ขอแตะนิดนึงไม่ได้เลยเนาะ โอ้
สั่นซะอืม
เนี่ย นี่นะครับทุกคนอันนี้คือเป็นโต๊ะที่เออเออเก้าอี้ที่จะอะไรสวย
เห็นไหมเห็นไหมเขาไม่ให้แตะ
โอ้โหแตะนิดเดียวไม่ได้เลยเนาะห่วงเลยเนาะ นิดเดียวนี่ไม่ได้เลยอ่ะจะถ่ายให้เขาดิ อันนี้เป็นเก้าอี้ที่ทุกคนแบบเห็นโดยประจำนะครับดูดิ เป็นเป็นคราบขี้ขอบขี้ใครเลอะตึมเลยอ่ะทุกคน ไม่ก็ไม่เก้าอี้เนี่ยก็มีเนี่ยสีขาวเนี่ยเก้าอี้ดีๆก็มีเนี่ยเก้าอี้ทำไมไม่นั่งอ่ะมานั่งเลยเนี่ยเนี่ยคราบเลอะ ตึมเลยแตกด้วยนะเนี่ย เนี่ย อันอันอันนี้เป็นรอยแตกที่แบบยิงไอ้ตั้มได้แล้วก็เตะนะวันคลิปนั้นเนาะผมคิดว่านะ ไอ้เหี้ยโคตรเนี่ยดูดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวผมจะมาลองนะครับมาลองคอมอะไรนะที่บอกว่าซื้อซื้อเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
เออสามสี่หมื่นนะไม่ใช่ดิเขาบอกในคลิปเป็นแสนเลยนะ
อ๋อใช่เหรอ
เออเขาบอกในคลิปเป็นแสนเลยไม่ใช่สามสี่หมื่น
การ์ดจอตัวใหม่แล้วเนี่ยเห็นว่าจะซื้อสามศูนย์แปดศูนย์มาใส่
อืม อืมหือ
ดูดิอย่างจ้าบอ่ะ
มานี่เดี๋ยวเราเราจะมาลอง เข้า Free Fire กันนะครับ โอ้โห
หยังยันกัด
แต่แต่นิดแต่หน่อยไม่ได้เลยนะสวยทุกวันนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองลองคอมไอที่เล่นแบบที่ทุกคนว่าเล่นแล้วกากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่ากากจริงไหม
เน็ตเร็วมาก
ใช่เหรอ
อืม
นี่ เอางี้เอ้ยไม่ไม่อยากเปิดหลังบ้านว่ะอยากไม่อยากเปิดหลังบ้านว่ะมีเท่าไหร่มีสามร้อยเพชร ทำอะไรแพงๆดีกว่าวะเธอดูนะ
อย่าไปเห็นของเพิ่นเด้อ
มันไม่มีอะไรแล้วนะเขาได้หมดแล้วเดี๋ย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 ว
บูชายังอะเล่นเล่นคอมเขาอ่ะ มันต้องมีคาถาบูชาก่อนพี่
บุคาถาอะไร
คาถาบูชาเทพเจ้ามาลีเป็นสีแก่ตัว
อ๋อ
พี่ต้องพูดอ่ะแล้วแบบเวลาเล่นอ่ะคือมันจะขลัง
มันมันจะขัง
มันจะขลังครับ
อะไรนะคาถาว่ายังไงนะ
คาถามาลีเป็นสีแก่ตัว
มา
พี่พี่พูดเลยสามรอบแล้วบอกว่า
มาลีเป็นสีเก็บตัว
จงแตกจงแตก
จงแตกจงแตกจงแตก
อ่านั่นแหละพี่
มาดิลองดิ
แต่พี่คอยดูขลังอ่ะ เหมือนเทพเจ้าเข้าสิงอ่ะ
อันนี้ก็เป็นเมาส์เออเมาส์เมาส์ใหม่นะครับที่อันเดิมทุบแตกไปแล้วเล่นกับไอ้ตั้มแพ้ทุบแตกไปโทษเมาส์อันนี้เพิ่งไปถอยมาใหม่ ดูดิ โคตรโหดอะ
ตัวนั้นสองหมื่นห้าพี่ลาเซอร์อะถอยมาเมาส์ล่ะ
ตัวไหน อืม
ของดีเขาใช้ได้ของดีไง
เขาใช้แต่ของแพงเนาะทุกวันเนี้ย
ใช่
ไม่เดี๋ยวถ่ายมาเดี๋ยวผมตามมาตามมา
เพิ่นจักอยู่ห้องใดเด้อ พี่มาลีอยู่ห้องไหนอะ
ห้องนี้ ห้องห้องห้องซ้ายสุด
อืม
โอเคครับตอนนี้คือเขานอนอยู่นะครับทุกคน
อืม
น้องจะกลับแล้วนะ
อืม
ไอ้เนี่ยเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกัดไหมเนี่ย
อืมกันหรอก
ผมจะกลับแล้วนะ
อืม
ไม่ไปด้วยกันใช่ไหม
ไปเดี๋ยวพี่ตามไป
ตามเดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวขากลับกูแวะหา
บอกบอกขับรถดีบอกน้องขับรถดีๆหน่อยดิ
แจ้งขับรถดีๆนะครับ
อะไรนะ
นะ แจ้งขับรถดีๆนะครับ
แจนอะไรบอกผมเนี่ยผมเป็นคนขับเนี่ย
คอยสิบล้อหามไงไอ้เหี้ย
<laughs> นี่
บอกให้กลับตอนเย็น
ไม่ได้ขับไม่กล้าขับรถตอนกลางคืน กลัว ขอจบทีนึงมาขอจบทีนึงดิขอจบขอจบได้ไหมทีนึง
นะ อืม
ทีนึงนะ
อืม
อืมเหม็นนี่น้ำไม่อาบเป็นสาบ ไปละ
เป็นสามข้อมึงอ่ะ
ปิดปิด subscribe กดกดไลค์อย่างเดียวเลย
กด subscribe กดแชร์ด้วย
ไป
เอ็กซ์ชอบพี่ได้กลับมาคืนแล้ว
โอเคครับทุกคนคือผมไม่อยากกวนเขาเขานอนอยู่นะครับทุกคน ก็
เพิ่งเข้าไปนอน
เออเพิ่งเข้าไปนอนเมื่อกี้เข้าไปนอนกันแยกกันเมื่อกี้
ใช่
โอเคทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่
ฮะจบแล้วเหรอ
ใช่
จบคลิปแค่นี้เหรอ
ใช่
ไม่รอเขาหน่อยเหรอ
เขาอันนี้แล้วไปทำหลับยาวเลย
อ๋อ
ไปวัดแล้ว
เขาเขาไปเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วอ่ะ
Perfect. Perfect. Perfect.